สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามภัยพิบัติในกลุ่มไคโด ที่ว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้พลังของพวกเขานะฮะอาจจะทำให้ฝ่ายลูฟี่นั้นตกที่นั่งลำบากก็เป็นได้ ซึ่งในเนื้อเรื่องวันพีชในปัจจุบันนี้ก็จะได้มีการปูเรื่องราวนะฮะ ที่เราก็จะเห็นได้ว่าแจ็คคิงควีนเนี่ยก็จะได้มีการเริ่มการต่อสู้กับพวกลูฟี่ โดยคิงเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กับซันจิ ส่วนควีนล่าสุดนั้นก็ได้ทำการหยิบปืนมายิงเอ็กเด็กแล้วก็โซโล แล้วก็แจ็คแห่งภัยแล้งที่ขึ้นไปช่วยไคโดก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะหมดสภาพไปแล้วก็งาหักไปหนึ่งข้าง แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้เนี่ย ทั้งแจ็คคิงแล้วก็ควีนก็ยังไม่ได้โชว์ความสามารถเต็มที่นะฮะ เพราะว่าก็อย่าลืมนะว่าทั้งสามคนนี้เนี่ยเป็นถึงสามขุนพลหลักของกลุ่มไคโด และนอกจากนี้พวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็มีความสามารถทางผลปีศาจสายโซออน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าทั้งสามคนนี้ก็สามารถแปลงร่างได้สามร่าง แต่ว่าในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็ทำเพียงแค่แปลงร่างเป็นร่างสัตว์และก็ร่างมนุษย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้ร่างไฮบริดของทั้งสามคนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าจะเป็นการบอกเป็นนัยๆนะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยทั้งแจ็คคิงแล้วก็ควีนนั้นก็จะได้โชว์ความสามารถเต็มที่อีกครั้ง แล้วก็อาจจะเป็นการบอกด้วยนะว่าทั้งสามคนในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เอาจริงในการต่อสู้กับพวกลูฟี่ยกเว้นแจ็คที่ต่อสู้กับเผ่ามิงด้านบนนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าแจ็คในปัจจุบันนี้จะน่วมไปแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังไงซะผู้ที่ใช้พลังผลไม้ปีศาจสายโซออนเนี่ยพวกเขานั้นก็จะมีความสามารถในการฟื้นตัวที่เร็วอยู่แล้ว และนอกจากนี้แจ็คคิงและควีนเนี่ยพวกเขานั้นก็น่าจะมีความสามารถทางผลปีศาจที่ตื่นแล้วเช่นเดียวกัน และด้วยความสามารถทางผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นแล้วก็จะทำให้พวกเขานะฮะ สามารถฟื้นตัวจากบาดแผลได้เร็วมากๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ในภาควาโนะเนี่ย ก็จะได้มีการปูให้เราได้เห็นหลายครั้งแล้วนะว่าฝ่ายไคโดที่เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนเนี่ย หลังจากที่พวกเขานั้นหมดสภาพก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่นเหตุการณ์ในตอนที่ควีนได้ต่อสู้กับบิ๊กมัมนะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าควีนเนี่ยถูกบิ๊กมัมได้เหวี่ยงจนสลบ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานจู่ๆควีนนั้นก็ลุกขึ้นมานะฮะ ซึ่งในฉากนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าควีนเนี่ยเขานั้นสลบไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น และก็อีกหนึ่งเหตุการณ์นั่นคือตอนที่ยามาโตะพุ่งเข้ามาและใช้กระบองฟาดไปที่อุนติ ซึ่งอุนติในตอนนั้นก็ได้น็อกแล้วก็สลบไป แต่ว่าจู่ๆเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอุนตินั้นก็ลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่ได้เป็นอะไรมากอีกด้วย เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการปูนะฮะว่าพลังที่แท้จริงของกลุ่มไคโดเนี่ยนั่นก็คือความอึดที่สามารถลุกมาสู้ต่อได้เหมือนกับซอมบี้ แล้วก็ลองคิดดูนะว่าแจ็คคิงควีนแล้วก็ไคโดเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสลบไปและสามารถฟื้นตัวได้ไวแบบนี้นะฮะ นั่นก็หมายความว่าการต่อสู้ในสงครามระยะยาวเนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยก็ต้องเสียเปรียบแน่นอน และจากเหตุการณ์พวกนี้ก็แสดงว่าแจ็คแห่งภัยแล้งนะฮะหลังจากเนื้อเรื่องนั้นผ่านไปสักพักเขานั้นก็น่าจะกลับมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นการต่อสู้ในภาควาโนะนอกจากความเก่งเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการแข่งกันเรื่องความอึดด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดแจ็คคิงแล้วก็ควีนนั้นไม่ผลปีศาจที่ตื่นแล้วทั้งสามคนเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าในตอนที่พวกเขานั้นแพ้เนี่ย อีกไม่นานพวกเขานั้นก็จะสามารถลุกมาต่อสู้ต่อได้ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ได้มีการพูดเอาไว้นะว่า เรื่องราวก่อนหน้านี้ไคโดแล้วก็โมเรียนั้นเคยต่อสู้กันมาก่อน ซึ่งโมเรียในตอนนั้นก็สามารถต่อสู้ได้อย่างสูสี แต่ว่าสุดท้ายโมเรียนั้นก็พ่ายแพ้ไปแล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าโมเรียนั้นจะเสียลูกน้องไปเกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าโมเรียในตอนนั้นเนี่ยที่เขานั้นพ่ายแพ้ว่าฝ่ายไคโดนะฮะสามารถฟื้นตัวและกลับมาสู้ต่อได้เรื่อยๆหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงมันก็จะไปสอดคล้องกับอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ว่าทำไมกลุ่มไคโดถึงมีแต่ผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออน และนอกจากนี้ทำไมไคโดถึงอยากได้ผลสมายนะฮะทางทางที่ข้อเสียของมันก็มีมากกว่าข้อดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเหตุผลนี้มันก็น่าจะพอฟังขึ้นนะฮะว่าไคโดน่าอาจจะอยากได้กองทัพที่อื่นเหมือนกับซอมบี้ก็เป็นได้ และนอกจากนี้หลังจากที่โมเรียนได้ต่อสู้กับไคโดเสร็จเนี่ยเขานั้นก็ได้ไปสร้างกองทัพซอมบี้ขึ้นมานะฮะ มันก็เลยน่าคิดขึ้นมานะว่าพลังผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีความน่ากลัวมากกว่าที่เราคิดก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ในสงครามครั้งนี้มันก็น่าคิดนะฮะว่าถ้าเกิดแจ็คคิงและควีนเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเขาบาดเจ็บและสามารถฟื้นขึ้นมาต่อสู้ต่อได้เนี่ยและเป็นแบบนี้สักคนละสามรอบอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าแจ็คคิงและควีนนั้นฝีมือนั้นก็ไม่ได้ธรรมดา ผมก็เลยคิดว่าพลังนี้ของพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นปัญหาต่อพวกลูฟี่ในอนาคต โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาพูดเกี่ยวกับพลังของแจ็คคิงและควีนนะฮะว่าในอนาคตพลังพวกนี้มันก็น่าจะสร้างปัญหากับฝ่ายลูฟี่แน่ๆโอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ